เออเอา ก็จับประคบ ยกประคบ มามามา
เกมเรา
เกมที่เรา แค่สองเกม
เล่นได้อีกเกมหนึ่งนะน่ะเวลาเหลือ
รอเลยรอรอเลย
ไม่ใช่ให้จะเล่น
เก่งเก่ง
นั่งดูไง
ข้อเท้าพี่ก็ยังเก่งอยู่
นั่งดู
จะตี เออนะอีกแล้วก็ลงเอาไม่
ยาว
สามเดือน เกม เกมไม่ทันพักดีกว่า
แต่หลิงเหมยไม่ทน หนึ่งลูกสองเกม หลิงเหมยอ่ะ คนจีนยอมยอม ยี่สิบบาทไม่ได้
เฮ้ยมันเว้ยฟิล์มแม่งโหดชิบหาย
ขอโทษนะเกมสุดท้ายพี่อยาก
ขนาดให้เล่นคนเดียวนะน่ะ
เอาหรอกจังหวะเสามันถลำไปแล้วเรายังจะกลับมาอีกมันก็อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ
ก็ตอน
นะต้องปล่อยไปเลยมันจะไม่ต้องแบบฝืนหรอก
ตอนผมอยู่ข้างหลังอะผมไม่เอาไม่เอาอะไรนะ
ใช่ใช่ ถ้าล้มก็คือปล่อยล้มไปเลยไม่ต้องฝืนแบบ เกงมาแม่งโอ้โหเจ็บหนักเลยคราวนี้ เออ เสียแต้มไปเถอะหนึ่งแต้มอ่ะไม่ต้องกลัว เออ
แต่มันมันมันจังหวะเกมแบบพี่
เออใช่
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็โห ร้ายจริงๆ เอาทุกดอก
นู่นเลยพี่นู่นเลย ร้อนเลย
เออใช่
ขยันด้วยนะขยัน
ต้องยอมไปให้ฟรีของฟรีโหดเกิน
นี่ขนาดเราต่อคนแล้วนะพี่วัดเรายังไม่โดนมันเล่นขนาดนี้นะพี่ นี่มันเพิ่งได้ตีด้วยกันแค่เกมแรกนะเนี่ย
ไปซ้อมให้มันสิ
ได้เกมหน้า
เออเกมหน้าไปซ้อมให้มัน
คู่อะไรคู่กับฟิล์มเหรอไม่ไหวมั้งฟิล์มไม่ไหวหรอกขี้เกียจแบก
เออ โอ้ยฟิล์มมันแรงเหลือ
พอพอสุดท้ายแล้วนะ
เออดีแล้ว
เกมเมื่อกี้น้องบอกว่าผมไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
เพราะว่าน้องเล่นเล่นคนเดียวทั้งคอร์ต
รู้เขา โอ้ยเหนื่อยจริงใครแบกสาวเหนื่อยจริง
ก็คือจะบอกว่าเตงแบกมามาตลอดนี่เหรอ
เออจริงๆ
โอ้ยวัน
ผมแบกมาตลอด
วันนี้พี่วัดแบกทั้งวันอ่ะ
มันต้องดู ใช่ ไม่ไหว
ถ้าผมไม่ได้ติดเท่าที่ผมก็สู้ไม่ได้เอาจริงๆเพราะถ้าผมโยนนี่ผมรอเลยท้ายขวางหน้าผม
ใช่ไง เห็นมันโยนลูกสองลูกเมื่อมันไม่โยนอีกแล้ว
ไม่โยนโยนไม่หมูโยนหมูโยนตรงนู้นอะแล้วผมแบบจะไปยังไงวะเนี่ยไม่ได้แล้ว
ใช่ไงมันต้องคิดด้วยไง ตอนแรกอ่ะตอนแรกจะเนี่ยจะให้ คู่ใครคนหนึ่งไอ้สองคนนั้น
ใช่ไม่มีใครเล่นไง
เออแต่น้องไม่ลงมา
มันไม่ไหว มันมันเจอพี่วัดมาหลายเกมไงน้องวัด พี่พีทอะ
มันจะมีคนแบก แต่เขาก็ยืนหน้าไม่เป็นเหมือนสาวยืนเขาก็ยืนไม่ได้ พอยืนไม่เป็นอ่ะคู่ยิ่งตียากกว่าเดิมอีก
อยู่
แต่สาวยังยืนหน้าได้ไงเขาก็ไม่ต้องไม่ต้องพะวงหน้าเท่าไหร่
อย่างน้อยก็เสิร์ฟไม่เสีย
เออ
มันมีลูกไหนเสิร์ฟเสียเลย
เออเขาเสิร์ฟดี
อ่าเห็นไหมมีข้อดี
ผมว่ายังมองใจได้หน่อยอืม
เอาจริงๆเสิร์ฟดี
มีข้อดีดูดิ
แล้วเสิร์ฟทำไม่ได้นะ นี่ก็นี่ก็ห้าโมงครึ่งแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่
เวลาแล้ว
ห้าทุ่มห้าทุ่มเหลือครึ่งชั่วโมง
อยากก่อนอยากได้
หมดหกโมง
เพราะว่าอยู่ในผมรู้สึกยังไง
รอละเขาก็เล่นก็จบแล้ว เนี่ยประคองน้ำแข็งอยู่
ไม่พอที่บอกมันเป็นตังค์เดี๋ยวมันหิว
อะไรแค่นั้นแหละ
มันจะเย็นหน่อยความรู้สึกมันเย็น
มาเจอน้ำแข็งนี่โอ้โห
มันต้องมันต้องน้ำแข็งเพื่อให้เลือดมันแข็งตัว
โอ้ยตั้งแต่ตีที่ผมไว้เมื่อประมาณปีสองปีก่อน
สองปีก่อน
ทวีมุกวันนั้นไง
อ๋อทวีมุกเหรอ
วันนั้นเลย
<laughs> เฮ้ยวันนั้นผมยังเล่นไม่เป็นเท่าไหร่เลย ผมหยอดอย่างเดียวเลยผมตี
เจอ เออเจอคุณอ่ะจำได้เคยพิจคุณรอบนึงป่ะ
ตีได้แค่นั้น ใช่
เออแล้วก็มีพิษรอบหลังจากนั้นอีกประมาณสองปีถัดมาที่รอบนึง
มันเป็นแล้วมันจะเป็นต่อเนื่อง
แต่ตอนนี้เริ่มไม่เป็นละอีกปี เพราะว่าหยุด
ก็แข็งแรงแล้ว
หยุดแบบหยุดเลย
ก็ปล่อยเลยไม่ต้องฝืนไม่ต้องเอาทุกลูกอ่ะ
หยุดคือแบบห้ามเดินนี่นะ
อืม
โอ้ย
แบบนี้ไม่เอานะพี่สาว
มาเฮ้ยมันเป็นสไตล์เขา signature เขาคืออย่างนี้
ล้มทั้งคู่
แรงอยู่แล้วแรงอยู่แล้ว
โอ้ยแม่เอาสู้ตายนะเล่นไม่หยุดเลยนะแม่เอา
ใช่
ต้องยาฉีดสเปรย์อินเดียนะถึงจะหาย
นี่จากอิน ฉีดสเปรย์คือระงับกลิ่นกาย
<laughs> ไม่ใช่
<laughs>
ระงับกลิ่นตีน
อ๋อโอเคโอเค
<laughs> ไม่ฉีดไปแล้วใช่ไหม อ๋อพี่อยากรู้ว่าจะฉีดซ้ำไหม
ฉีดแล้ว
ถ้าฉีดซ้ำมันจะเป็นอะไรไหม
มันเย็นไหม
ฮะ ร้อนนิดนึง
ไม่เป็นไร เอาสูตรร้อนกับสูตรเย็นผสมกันไป
ฉีดน้อยๆก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเก่าแสบเลย พอแล้ว
มันน้อยเกิน
พุ่งกระจาย เออ เออ อย่ามือโดนนะอย่ามือได้ถ้ามือโดนต้องล้างนะเพราะเดี๋ยวมันจะแสบ หมายถึงว่ามือไปโดนตามจะแสบ
บอลเกมหน้าว่าเอา ถึงทันไหม
ได้อยู่แหละยี่สิบนาทีอ่ะรวม
ได้เล่น
ยี่สิบ
มันเหลืออีกตั้งหนึ่งเกม
อ๋อไม่ทันละ
หนึ่งไม่ทันหรอก เก็บของเลยว่ะไม่ทันหรอก
ก็ไปที่มาที่ก่อน
เออโอเค
พอจ่ายตังค์แล้ว
จ่ายแล้วจ่ายแล้ว
โอนสลิปแล้ว
โทรศัพท์ด้วยอย่าลืมของใครไม่รู้
เออว่ะ
มันมันวันหลังมาอีก วันหลังมาให้แก้มือนะ เราจะเลือก
เจออย่างนี้ผมไม่อยากมาแล้วดูดิรังแกอ่ะ
นั่งพักแล้วพอแล้ว
โอ้ย
แต่ถ้ามาต้องไปวันอาทิตย์นะวันเสาร์มันไม่มีคน
ไม่มีคนเลยใช่ไหม
วันเสาร์น่ะคนน้อยแล้วมันจะไม่มีมือให้ตีอย่างนี้
มีพี่ฟอร์ดไง
มันจะมีอยู่แค่สองคนสามคนไงแล้วมันไม่พอไง
อ๋อแล้วพี่ไม่ได้มาด้วย
มาก็ก็มาแต่มันคนไม่พอไงหมายถึงว่า
อ้าวแล้วพี่มาตีสาวสองคน
หมายถึงว่ามือตีให้มันสนุกอ่ะมันมันไม่มี
อ๋อโอเค อ๋อเข้าใจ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 
อ่า
ไม่หนัก พี่ฟอร์ด ปกติแกก็อยู่ในฝั่งโน้นที่ไปตีตลอด ปกติแกก็อยู่ยาว เนี่ยก็จะมีมือแบบเนี้ยวันเสาร์อ่ะ
ไม่เป็นไร หมดหมดหมด บ้านดีนะบ้านอยู่ใกล้อ่ะ
จริง
เออ
เวลามันวิ่งวิ่งวิ่งค่ะ
มันวิ่งเยอะกว่านี้เมื่อกี้
เมื่อกี้พี่สองคนอ่ะ คือวางหน้ากันแบบอืมฉ่ำอ่ะ
พยายามตีหลากหลายหรอก
อันนี้ไม่ได้หลากหลายอันนี้ตีอยู่จุดเดียว
เออ
ไม่ซ้ายก็ขวา
ใช่เนอะ
นู่นขอดว่างนู่น
ไปสิไป ชวนพี่วัดไป
พี่แมมพี่แมมตีแบท
พี่วัดยังไม่ถอดรองเท้าเลย ไป
พี่แมมไปพี่แมมไป
ไปจัดการพี่แหม่มไป แม่ไป ก็พี่วัด
พอแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เจอกันใหม่ พักแล้วมันแค่สิบนาที
อยากจะมา
ชิวไงฟิล์มตีใครก็ชิวไง
สลับสลับที่กับผมไหมสลับที่กับผมไหม
ได้นะผมจริงๆอ่ะผมไม่ จะว่าจะทำงั้นแหละ แต่สาวเขาไม่อยากคู่ผม
ไม่พูดภาษาหรอก เนี่ยพี่วัดอยากเล่นไปเล่นด้วย
ไม่มีคน ไม่ทันหรอก น่าจะไม่ทัน ได้ตีก็ตีเซตเดียวอ่ะ
ได้เซตหนึ่งค่ะ
ถ้าเซตเดียวก็ตีได้
พี่วัดอยากเล่น อ๋อ
วันนี้เราย่างเนื้อใช่ไหม
ได้
เจ็บขาไหวป่ะ เฮ้ยวันนี้ทำไมพี่บอลมาช้าจัง
แกมาช้าตลอดเหรอ โอ้ย เนี่ยหนูกลัวเล่นแล้วเป็นอย่างเงี้ยเวลาหนูอยู่ข้างหน้า แต่ว่าทำไมหนูไม่ตก โอ้ยโดนแล้ว โอ๊ย ใจร้อนอ่ะ แต่บวมนิดนึง
มันจะบวมอยู่แล้ว พรุ่งนี้จะหนักกว่านี้อีก
โอ๊ยหนูจะไปทำงานได้ไหมล่ะ
ก็เดินกระเพกเลย
ไปถึงตอนไหนก็ได้หนูเดินให้ช้าๆให้
แต่มันจะเดินไหวไหมแค่นั้นแหละ
เดินไหวหนูจะทำให้ทุกคนเห็นว่าหนูไม่ตายแล้วหนูก็ลาวันพักผ่อนไป
แต่มันเดี๋ยวมันจะบวมเป่งเดี๋ยวมันเป่งจริง
จะทำให้ทุกคนเห็นว่าหนูลาค่ะ ไม่มีงานแล้ว ทำงานเสร็จหมดแล้ว ปิดบัญชีเสร็จหมดแล้ว
พัก
อ้าวไป
ลงเลย
ไปสิเขาเรียกร้อง